สวัสดีครับ พ่อบ้านเทก้าบายอิสราเอลครับ ได้มีโอกาสครับ ขึ้นมาซอยงานอยู่สวนบักม่วงครับ อยู่อิสราเอลนี่ก็มีบักม่วงหลายสายพันธุ์นะครับ แต่ว่าก็ดกอีหลีครับ เบิ่ง หมากใหญ่พร้อม ทีแรกมาใหม่ๆ ผมนึกว่ามันสุกครับนี่ เป็นสีออกม่วงๆ ชมพูนี่แหละ แต่ว่ามันบ่ทันสุกครับ มันยังดิบอยู่ หลายครับ บักม่วงเต็ม วิธีการปลูกเพิ่นก็ใช้สายน้ำหยดนี่แหละครับ มีฮอดต้นโพธิ์ด้วยครับนี่ อิสราเอลก็มีต้นโพธิ์คือกัน เห็นหลายอยู่ครับ อยู่ในเมือง นี่ก็คืองานอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่แรงงาน TIC เฮาสิได้มาเจอครับ ที่ขึ้นมาซอยงานเพิ่นเดือนครึ่งครับ ขึ้นมาซอยงานเพิ่นอยู่นี่ ดกครับบักม่วง เดี๋ยวสิได้พาพี่น้องหาเบิ่งหมากที่มันสุกครับ เห็นหมากสุกมันอยู่ไสน้อ นี่ครับหมากสุกมัน นี่คือหมากมันเริ่มจะสุกครับเนี่ย มันจะออกสีเหลืองๆ นะบ่ นี่แหละครับ หมากที่มันจะสุกมันก็จะเป็นลักษณะนี้ แต่ผมลองชิมแล้วครับ บ่แซ่บปานใดครับ มันจะมีอีกพันธุ์หนึ่งครับที่มันหอมนะครับ หวาน มันก็มีหลายสายพันธุ์ครับ ที่ได้ยินเพิ่นเว้า เพิ่นก็มีว่ามีพันธุ์โตมี่ เชอร์รี่ แล้วก็พันธุ์อื่นๆ ครับ จั่งใดก็ฝากพี่น้องติดตามครับ บ้านเทก้าบายอิสราเอลครับ ทางเพจเฟซบุ๊กและก็ยูทูบครับ สำหรับมื้อนี้ผมขอตัวไปเฮ็ดงานก่อนครับ สวัสดีครับ
Tell me how you hate me, erase me, erase me.